โอเคนะครับ สวัสดีครับ นะทุกคนนะครับ นักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอกับผมนะครับ ในช่อง คนชอบตกปลาฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ผมได้สั่งของอีกแล้วนะครับ เรามาเปิดดูนะครับ จะมารีวิวนะครับ เป็นของอะไร วันนี้ สั่งมาตั้งแต่วันที่ วันไหนจำไม่ได้แล้ว ประมาณ 2-3 วันนะครับ สั่งตั้งแต่ วันพฤหัสนะครับ ถึงวันนี้นะครับ วันศุกร์ ถือว่าไม่นานหรอกครับ โอเคนะครับ เรามาติดตามชมดูนะครับ ว่าในนี้จะมีอะไร จะมีของอะไรที่ผมสั่งมานะครับ โอเค มาลุ้นดูนะครับ ฉีกเลยนะครับ ไม่ต้องใช้มีด ฉีก นี่ก็เป็นเหยื่อนะครับ เป็นเหยื่อเตะระเบิดนะครับ น่าจะใช่นะ ตั้งชื่อเองนะครับ เป็นเตะนะครับ นี่ สั่ง น้าคนหนึ่งนะครับ สั่งมา2ตัวเลย ขนาดอยู่ที่9เซนนะครับ น้ำหนักก็ประมาณน่าจะ10กรัมประมาณนั้นนะนี่ เป็นสี เขียวกับสีชมพูนะครับ สีน้องเมย์นะครับ สีชมพู สาเหตุที่ผมต้องสั่งนะครับ เพราะว่า ตัวเก่าเนี่ย ขาขาดนะครับนี่ ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อนะครับ แต่ไปเล่นจะดู กินขาเอาขาไป แต่ปลาไม่ได้ แต่ก็ต้องเสียขาไปอีก โอ้โห วันนี้ ผมสั่งอันนี้เป็นเตะ ชื่อว่าเตะระเบิดนะครับ นี่เตะระเบิด ส่วนนี้นะครับ ก็ขานะครับนี่ อันนี้ของซื้อ อันนี้มานานแล้วครับ สั่งมานานแล้ว ตัวเบ็ดก็ คู่กับตัวนี้นะครับ นี่เบ็ดนี้ จะบอกว่าเบ็ดตัวนี้เนี่ย ใช้งานดีนะครับ เปิดดีนะครับ นี่ลองกดดูนะครับ นี่ เห็นไหมนะครับ มันไม่เหมือนกับ ตัวเดิมๆนะครับ ที่ผมเคยใช้ ลองมาใช้ตัวนี้นะครับ ติดใจเลย นี่ นี่ติดง่ายนะครับ นี่ ตีก็ ระยะทำระยะได้ไกลอยู่นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ เรามาเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนการจะเปลี่ยนใส่เหยื่อตัวใหม่นะครับ ก็ต้องมี ครีมนะครับ เพื่อ หนีบให้มัน อันนี้ผมเอาออกเลยนะครับนี่ เราจะดึงออกก็ ยังไม่ออกนี่ต้องหนีบตรงนี้นะครับนี่หนีบนี่ เห็นไหมครับนี่ง่ายนิดเดียวนะครับ นี่ ออกแล้ว นี่ <coughs> จะบอกเลยว่า ตัวเบ็ดเนี่ย ใช้ดีเลยนะครับ ตั้งแต่ผมซื้อมานี่ ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ แต่จะดูก็กัดนะครับแต่กัดไม่โดนนะครับ โดนแต่ ขาเนี่ย มันแดกขาไป เสียงดีนะครับเสียงเรียกปลาได้ดีนะครับ นี่เรามาเหยื่อตัวใหม่นะครับนี่ น่าจะหนาอยู่นะครับ น่าจะหนากับตัวเก่า เฮ้ย ลองเปรียบเทียบดูนะครับ นี่ มันจะคล้ายๆกัน มันจะเท่ากันนะครับ นี่สีขาวโบ๊ะเลย อันนี้ก็สีชมพูหวานแหวว แต่ผมก็จะลองใช้สีนี้ดูนะครับ โอเคนะครับเรามา ใส่ตัวเบ็ดเลยนะครับ ใส่ไม่ยากนะครับ นี่ใส่แบบนี้แหละ แล้วก็เรากดนะครับ กดเลยนะครับ กดให้มันทะลุเลยนะครับ ตัวนี้ กดไม่ทะลุแล้วก็ต้องเอาครีมมากด ไม่ทะลุ เอามีดก็ได้นะครับ มาผ่านิดนึง ผ่าตรงนี้ ที่มาผ่าตรงนี้ ก็โอเคนะครับนี่ ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ เอาตัวนี้นะครับ มาจิ้มตรงนี้นี่จิ้มตรงนี้ จิ้มให้มันทะลุนะครับ แล้วก็ จัดทรงให้หน่อย นี่ ติดง่ายครับตัวนี้ท่อกันสวะ นี่ เห็นไหม กดนิดเดียวนะครับ ตัวเบ็ดเปิดเลยนะครับ นี่ โอเคนะครับฝากด้วย นี่ ตัวใหม่ อันนี้ตัวเก่านะครับ นี่ ตัวใหม่กับตัวเก่านะครับ ขนาดก็เหมือนกันนะครับโอเคนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ กดติดตามเยอะๆนะครับเพื่อให้ ผมมีกำลังใจทำคลิปให้นานาได้ดูนะครับโอเคนะครับฝากด้วย